กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิร์ดสุขุสุคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวจ่อย Channel เปิดภาพออกมาก็เห็น แม่ใหญ่กับหลาน มาหากันอีกแล้วพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายมีแต่คลิปท้าวพีเจพี่น้องเอ้ย เต็มอยู่ อย่าพาเบื่อหน่ายกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สบายดีนะแม่สมโน
สบายดีจ้ะสบายดีเด้อจ้ะ
ฮะ เบิ่งเพิ่นเอาตีนกาดแม่ใหญ่ค่ะกระแท เบิ่งดูเพาะเพิ่นเอากาดแม่ใหญ่ค่ะกระแท จ๊ะเอ สบายดีพี่น้อง แม่ใหญ่มาลิ้นน้ำทาสมนูอีกแล้วเห็นไหม ตอนนี้ท้าวสมนูกำลังสิกินข้าวแต่เช้าเพราะว่าสิเอาเพิ่นไปซักยามื้อวานนี้บ่ได้ไปพี่น้องเอ้ยหมอบ่อยู่ก็เลยสิไปอีกมื้อนี้เนาะ อันนี้ก็สิเป็น อันนี้กับข้าวของท้าวสมนู มื้อนี้เฮ็ดบ่หลายเนาะธรรมดาให้กินเครื่องถ้วย ให้กินส่ำนี้ก่อนแหละเพราะว่า ข้าวต้มมันพอดีเบิดเนาะพี่น้อง ยังบ่ได้เฮ็ดใหม่เพิ่นเนาะ
จับมือไม่ใหญ่นะ
แล้ว
มา
เดี๋ยวไข้เพิ่นขึ้นสิบ่ได้ป้อนนะพี่น้องก็เลยแบบป้อนเพิ่นก่อนเนาะ ซักยำลง มาลุกกินนมกินข้าว กินข้าวแม่ใหญ่อุ้มไว้สิป้อนนี่ ให้แม่ใหญ่อุ้มเด้อ
โอ้ย กระเบื้องมึงเห็นไหม
ป้อนข้าวก่อนให้แม่ใหญ่อุ้มก่อน
เอ้ย เอ้ยมา อุ้มแบบนี้
อุ้มเป็นน้ำมันออกมา
อุ้มแบบใดเด้อ
มัมน้ำก่อน ล้างคอก่อน อ่ะลูกอ่ะ
ตัวตัวตัวกิน
อ้ำ
กินตัวตัวเด้อ
อ่ะลูกอ่ะ อ่ะลูกอ่ะมัมอีกไหมลูกไอ้
กินตัวนะ
อ้ำอ้ำ จังหน่อยบริกินได้ซักยามานี่ ซักยามามีแต่มันสิไข่สิไห้นะอ้ำอ้ำลูกอ้ำ อ้ำ กินกิน อ่ะลูกอ่ะ นี่นี่นี่ อ้ำกับ แซ่บมาลูก
อ้าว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 
น้อยเดียวนี่ก็ลายคำเถอะเด้อยา อ้ำลูก ให้กินส่ำนี้ก่อนเนาะหำ ส่ำนี้ก็หลายแหละ ให้กินกว่าเฮ้ย กินข้าวโซ่พ่อใหญ่ดู เพิ่นกินข้าวแล้วพ่อใหญ่มาเบิ่งเพิ่นดู กินข้าวกระบุกกระบวย เอิ้นพ่อใหญ่ไว้ นี่สนุก แซ่บบ่ อ่ะลูกอ่ะ
กิน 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 อ่ะ อ่ะ มา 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 มา
อึบ อึบ อ้าว โปดลงมาเลย กินกระบุกกระบวย นั่น พ่อใหญ่ไปไสเลย เบิ่งก็จะสีข้าวเลย
กินข้าวแล้วก็ลงแข้งลงขา ลงไปขากระสองขา โอนโตนโอนโตนเนาะ แน่ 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 ลงแล้วคุณ ลงแข้งลงขาแล้วบาดนี้
เฮ้ย สั่งลูก หึ เจ้าฮ้อนบ่ นี่แม่ใส่เสื้อกล้ามให้เด้อ นุ่งมื้อเช้านี่เสื้อเพิ่นก็ได้ ตะกี้แขนยาวบักนานๆ เปลี่ยนแล้วก็ตอนเพิ่นถ่ายก็เลยใส่เสื้อนี่ เสื้อกล้ามเพิ่นเปียกเนาะ ใส่เสื้อกล้ามบ่บัดนี้ มาลูก เอ้ย หลิ้นตีนตัวเอง เพิ่นมักอมโปตีนตัวเอง จับขึ้นมาแล้วก็มาอมใส่ปาก เพิ่นก็นอนหลิ้นอยู่ ท้าวพีเจ ตอนนี้ท้าวพีเจก็ได้ 6 เดือนปลายแล้ว พ่อแม่พี่น้อง ปลายก็ประมาณ 5 6 7 มื้อเลยเนาะ ปลายก็ได้ ตอนนี้ท้าวพีเจเพิ่นก็นอนหลิ้นอยู่ เพิ่นก็นอนหลิ้นนอนหัวอยู่หั้นแหละพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นก็คลานอยากไปเลยได้พี่น้องเอ้ย กงโกะกงโกยเลย ช่วงนี้มีแต่อยากไปแล้วช่วงนี้เนาะ เพิ่นก็กินข้าวหลายๆ เติบ ท้าวพีเจก็ได้ ป้อนข้าวก็แต่ป้อนตั้งแต่ 6 เดือนแล้วแหละพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเพิ่นก็ได้กินข้าวมาหลายๆ อาทิตย์เลยแหละ สาวจอยป้อนก็ได้ ตอนนี้เพิ่นก็นอนหลิ้น ตอนนี้ท้าวพีเจเพิ่นกำลังขวม สิคลานไปแหละพี่น้อง ยงโยะยงโยยเลย กองก้นคือกบน้อยสิเต้นเลยได้นี่ อะเกย ไปให้แม่เบิ่งหน่อยลูก กระดึบกระดึบไว้ไว้ หนึ่ง สอง สาม ไปเลย เห็นดิ เพิ่นอยากไป ไปไหมลูก ไป คานหลิ้นได้ไหมลูกหล่ะ ตึง นั่น ความคืนเลย เฮ้ย เฮ้ย เฮ็ดหยังน่ะ หั่น จะอี เฮ็ดหยังลูกน่ะ หึ เมื่อยบ่ คือเฮ็ดสะละแง่งแท้ซะ ก็คานบ่ไปแล้วเมื่อยบ่ลูกบ่ โอ้ คนปีสังคานบ่ไปแล้วเมื่อย กินนมบ่ลูกบัดนี้ ฮะ มือไผนี่ องค์มือน้อยไผนี่ หึ อยากนมเลย กินนมบ่ลูก โอเค พ่อแม่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย ค่อยค่ำลงแลงเลย คลิปนี้ก็แต่ไปสายจนค่ำเนาะพี่น้อง กว่าจะมีเวลาเอาลงเนาะ กว่าจะมีเวลาตัดต่อพี่น้องเอ้ย เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ก็ค่ำไปซื่อๆ สำหรับคลิปนี้สาวจ่อยก็สิขอโตเพียงส่ำนี้เด้อ เอาไว้พบพ้อกันในคลิปหน้า หากไผมักก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่งท้าวพีเจน้อยนี่เด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ท้าวพีเจน้อยกับแม่ก็ขอล่ำลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเด้อ สบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ไว้พบพ้อกันในคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ บ๊ายบาย